อยู่ไหน
ขาวสะอาด
จบได้ไหมอ่าวันนี้เห็นไหม
โอ้โหพี่ทำตอนไหนวะ
แล้วก็ไล่มา วันนี้เรียกว่าทั้งหมดเนี้ย
Cerebrum
อ่าใช่ไหม
cerebrum สมองทั้งหมดในสมอง
ตัวนี้
อันนี้
อันนี้คือเซ cerebellum
Cerebellum
cerebellum ปุ๊บตัวนี้คือสะพานทางเชื่อม
cerebellum อันนั้นคือทาลามัส
ทาลามัส
ทาลามัสปุ๊บดูต่อคือส่วน ส่วนส่วนส่วนของ
ส่วนกลาง ทาลามัสได้ไง
ดูดีๆอ่าอ่าดูนี่นี่จะเป็นติ่งติ่งอยู่พวกเนี้ย
pineal gland
ตัวนี้แหละมันคือ
ไฮโปทาลามัสมั่วเอา
ถูกไหม
ไฮโปทาลามัส
ไฮโปทาลามัส
ถูกไหม
ก็ถูกแล้วไอ
ใช่ครับ
ถูกแล้วอ่า
พี่พี่พูดแล้วถูกอ่ะ
อันนี้คือ
เออ pineal gland
เนี่ย
ต่อมไพเนียล
พร
พอน
นี่นะ
พร
พร
พอน
ไม่ได้ล่าเอาลองกาต้า
เออไม่ต้องเอาลองกาตาแค่นี้แหละวินรอไปเรื่องเนี้ย
เมนลาวเนาะ เออ
ของเล่นน่าสนุก
<laughs> พังพังนะ
ใช่ใช่ปะ ใช่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วอ่า
ไอ้นัดอีดอกไป
ไม่ออก ไปเลยยายตัวนำโชคร้าย
แหมโชคดีต่างหากให้เธอได้การบ้านพรุ่งนี้อย่าลืมทำมานะจ๊ะ
เออเกือบลืมแล้วจริงๆถ้าเมย์ไม่เตือน
หา
อันนี้คือผ่าสมองมาใช่ไหมครับ
โมเดลเฉยๆเออ
โมเดล
สมองมันมีเกี่ยวอะไรกับใจเหรอ เพลเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะเพล
ฮะ ผ่าสมองไง
เออนั่นแหละ น่าเน่าไป
อันนี้คือ spinal cord แล้วพี่
medulla oblongata
ยังไม่หม ดจะถ่ายรูป
ทำไมเขาชี้ตรงนี้ไม่ชี้ตรงเนี้ย
ไหนอะชื่อนี้ไง
เอาเอาไปถ่ายเอกสารกัน
แหมนั่งไปถ่ายแล้วเขาไม่ถ่าย
สมองเขาไม่ให้จำแล้วต้องไปจำนะ cerebellum อะไรอย่างเงี้ยสั่ง สั่งงานเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับสติปัญญา
เอาไปจำในเลคเชอร์แหละไม่ต้องจำ
คนเนี่ยแหละเชื่อ
เลคเชอร์สองวันนี้กูไม่ทันแล้ว
เออ ไม่จำเลคเชอร์
ออกเลคเชอร์เขาจะ
cerebellum สติปัญญา
แม่หูผึ่งเลย
เฮ้
cerebellum การทรงตัว
พี่แผ่ออกมานะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
จำไม่ได้